สบายดีพี่น้องเรียบร้อยเด้อนี่ก็เด้ออบเป็ดฝีมือกะหน้ากะหน้าทั้งเห็ดทั้งครัวเด้อพี่น้องเด้อพี่มาพี่หน้า
สบายดีพี่น้อง
ยืดเอา
มันสิบายพอกิน
ยืดเอาแม่ มาไอ้วันมา
เอาเลยเลยกินเถอะค่อย
น้องนัดก็อิ่มไอ้วันก็อิ่มนี่จะเฮานอนหน้ามานี่เอา มานั่งพี่
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ แซ่บเลยนะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
มันบ่เป็ด สบายดีพี่น้อง
ก็บ่มันปานใดนะ อิ่มคักนะบ่
อิ่มแล้วเพราะวันกินก่อนในลาดเขาพี่น้องเอ้ยกินข้าวเจ้า
มันลาบไป ของกินข้าวเหนียว
ได้ข้าวได้นั่นน่ะเอ้ย
กินข้าว
มันกินข้าวคาบเดียวแบบหนึ่ง
<coughs> เอาพ่อก็กินเลยตามสบาย
กินข้าวเปียกมาแล้ว
แซ่บแฮง ใส่เครื่องที่แล้วมันหน่อยแซ่บเนาะ
เรื่องนะผงขมิ้นบ่
เออเรื่องรสชาตินี่แซ่บนะ
ผงกะหรี่ผงขมิ้น
บ่
มันก็ผงขมิ้นนะก็จะห้องอันนั้นผงกะหรี่จะห้อง มันหอมน้ำนั่นแหละเนาะ เมฆน้อยอยู่เพื่อนๆเลย
เออเพียงหน่อยก็มัน
ลงมากินข้าวเนาะ เอาไปเอาของ เอาออกไปไผบ่
กินข้าวกินน้ำกันเมื่อน่ะเอ้ย
เราไปนั่งเลิกจากเมื่อ ทั้งเห็ดทั้งครัวเนาะน่ะ
แซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บเลยยอมรับเลย เผ็ดๆหน่อยหนึ่งเนาะ มันบ่เลี่ยนแต่มันเผ็ด คนภาษาเผ็ดเลี่ยนนะ อบเป็ด มันกันนี้แหละ อิ่มเลย เพราะงั้นก็อิ่มแบบน้องเลย เดี๋ยวเราไปได้เป็ดพอดีกิน ครับ
มามา
เดี๋ยวเราก็มากินพี่แหละ
ยาวต่อพี่น้อง
มานั่ง ตักรถบนเนี้ย
น้ำเป็นบวกมาพอดีเนาะ
น้ำอยากแห้งคนเนาะ อบแบ่ก็คือครับ เนาะ เขาอบสูตรนี่แหละ แบ่ค่ะ
ต้องกินร้อนๆแบบครับ โดนๆแล้วมันไขมันนะมันในปากมันก็แบบ
อืม อืม งัวคือกันเนาะ
อืม
อบนี่ใครได้อบเป็ดนี่ บ่มีไขมันอบเป็ดพี่น้อง
อืม
เนี่ยง่าย ตรงที่เนี่ย ตรง เนี่ยมันหลบอยู่นะ
เขาใหญ่เนาะ
เออกระจิบเข่าใหญ่เข่า มันฮ้อน
ฮ้อน จะไปฮ้อนฮ้อน
แซ่บอะไรเลย เป็ดมันเลย หรือว่าอันเฮาหิวข้าวมันจังหวะมันแซ่บ เออแซ่บๆเลย มันตกใจมันนาทีเลย แข่งกับอันนั้นเลยเนาะ
แซ่บแซ่บ
ข้างในนั่นเก่า
แต่ปกติเห็นบ่ครับ
เออมากินข้าวแล้วแม่ มันดอกอันนั้นอันมันรับออกอันนั้นบ่ได้มาเลยเออ
มาลีบ่
เอาเด้มาแล้ว โอ้ยเมื่อยเลยเนาะ มาพอดีเนาะ มา มีขาวมาพี่น้องเลย มาพอดีเลยพอดี อบเป็ดพอดี มาเด้อมาเด้อ
มาแม่เจ๊เขา
นั่นห้องเขาบอกเอานั่งเลย
ไป
ลงมาลงมา
มึงมีน้ำห้อนบ่อี มาถ่ายคลิปอยู่บ่
อืม ไปไหม
เฮ็ดหยังกิน
ไป
ฮัลโหลปังปริเยนัมเบอร์วัน มีน้ำห้อนมาหน่อย
ฮะ
น้ำห้อน
ไม่ยกกันเสียบเอา
เอาเสียบให้เนี่ย ที่ใส่ข้าวเหมา
เสียบยังมาได้ไหมมาดบเนี่ย
กินอบอยู่ใส่
โอเป็ดนี่แหละมานั่งพี่มานั่ง
เลิศ
เอาเนี้ยคนห้อนกินกิน
ฮัลโหล ถ่ายคลิปอยู่บ่สบายดี
แม่นจ้า
สบายดีเด้อมันนี่มาฝากท้องน้ำแม่น้อยแฟมมารีพวันทีคีเอส
เออกินกินกิน
บักทีน้ำมันได้ใส่ขึ้นลายแท้น้ำห้อนเด็กที่มาใส่ข้าวเมา
น้ำห้อนเป็นยัง
เอาข้าวเมามากินแต่ยังไม่ได้ใส่เครื่องแล้ว
แต่มือนั่นผมบอก
เขากินได้เป็นปีจ้า
กันอะไรถาม
สิว่ามามือนั่น
ก็ไม่ยัง
กระซึมว่ามือเดียวแหละกิน3 ปีจ้า วันละของคืน
ชิมแม่อบแล้วก็หน้าได้เห็ด
เบิ่งขนาดเห็นกูบ่แซ่บเนาะ
ลองเบิ้ง
เออชิมก่อนที่เผาตี
เอามือหยิบนะ
มันจังแซ่บนะ
คน บ่แซ่บบ่น่าเห็ด
ไปกับบ่แซ่บแซ่บ
แซ่บแล้วก็
บะ
อบ
แซ่บสิครับ
แซ่บอยู่ว่าเยอะมันซื้อ
มันมาไว้นอกมันใครแน่
ปิดห้าน
บ่ ขายหมดแล้วบ่
ก็ยังอยู่3โต เมื่อย
ไปใส่เย็นแล้วก็มัน
บ่มีจังไงอันเดียว จังไงอลิต้ากับคอยเพิ่นแวเอาเด็กเพิ่นเขาก็ถ่าย MV อยู่หันปิ้งแบ้เนี่ย
อ๋อ
เอาละตอน
เขาถ่าย MV อันนี้เพลงของจิมมี่จิมมี่ชื่อแท้ชื่อจังได
มีได้เลย
หลงฮักเมียเขา จิมมี่นิพนธ์บ่
บ่ฮู้จักเลยข่อย
รู้จักเพิ่นอยู่แต่บ่จักชื่อเพิ่นเรียกเขากะรู้จักหลายคนแต่บ่จักชื่อ
อยู่ที่นี่แหละ
จ้ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย
พันปิงแดงพงเผ็ดนี่
ฮะ
พันปิงแดงพงเผ็ดบ่
แม่เขาไม่ถ่ายอยู่พูน ตกใจอลิต้าลงมาจากรถนึกหน้าเพิ่นสวยขึ้นแต่ตัวเก่านะ
มันก้นเด้ บ่
เพิ่นไปเฮ็ดอันเฟซหน้าเฟซมาในหน้านี่เนาะเออ
ลิต้าได้
นึกว่าน้องนางงามผู้หนึ่งสิไปประกวดอยู่เวียงเด้
อ้าวเราก็ประกวดเนาะ
เนมไป เม่นบอบัดเพิ่นเอาหมวกออกมาแล้วอ๋อคนละคนเป็นอลิต้านึกว่าน้องนางงามอีกผู้หนึ่งเจ๊เพราะว่าเจ๊ขาวก็รู้จักนางงามที่ประกวดปีนี้กันประมาณ5-6 คน
งามเลิศเลยเนาะ
เพราะว่าเจ๊ขาวงามเลยแต่3โลก Everything sing กับเบถึดเดตุนเน่ สารเน่มึง เสียไปน้ำกูฮะ
เสียบอันเฮ้ยเอาไม้หน่อยเฮ้ยหมอนะ
เสียบกูเนี่ยกูเสียใจเนี่ยเจ้าขมเมา
น้ำฮ้อนน้ำแห้งนะไม้นะ
หิวทุกคน
มันจะกินข้าวเมามันจะกินข้าวเมา
เมื่อยตื่นตั้งแต่6 โมง
อ่ะยิงขาวแพ้
ปิดห้าน 7 โมง
แพ้ดีๆแล้วสักเรียบร้อยแล้วเอาเสร็จหมกเสร็จมือจ้าสักแล้วจ้า
บะ เจ้าค้าหักบ่เรียบร้อยปานใดเหรอ คือบ่เฮ็ดอันนั้นปิ้งเป็ดแน่
บ่ได้ปีกได้เป็ดมันนี่เน่ก็ หมดเท่านี้แหละ มันน้อย
เอาคือคนอื่นกินแล้วคือมาตักไว้หลายแท้
ยังตักมาสองถ้วย
เออ
แล้วหมดเลยนะคนในเฮือนที่มีไปกับพอวันน้องนัดแม่น
เออมีแต่กูกินวะ ตะวันไปใส่
อืมเงือดโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อจ้ายิงขาวมาก็สิได้ลาเลยพี่น้อง
อ้าว กูยังไม่ได้ยังจะดี
<laughs> อย่าเฝ้าด่าอย่าเฝ้าด่าหยุด
ให้กูเว่าลิ้นทานแหน่บอกกวนคนอื่นแหน่กันมันก็โดพูด
มี
ยังไม่ได้ให้ช่องพ่อเมียครับพิษกันซ้ำ
สารแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
เอ้า
สิโยอภิษกันบ่เด้
นึกว่าสิยุไอเขาพิษกัน
เออเอา
ยังไม่ได้ยุอ่ะซ้ำชิลาแล้วบอกอาลาก็ลาซะเอา
ลาแล้วโอเคจ้า ลาไปก่อนจ้า
อิ่มแล้ว